สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องของ
สตาเรีย รถครอบครัวที่ตามใจจากฮุนได
ประเทศรัสเซีย ซึ่ง มันก็คงเป็นเรื่องก่อนเนี่ย ไอ้เรื่องก่อนที่จะถูกตีแตกโดยจักรวรรดิมองโกเนี่ย ป่าเนี่ย
ใหม่มิรินดากลิ่นซอเลมอนโซดามาพร้อม
คนแม่งก็เล่ากันหมดแล้วใช่ไหม คนเขาเล่ากันหมดแล้วไอ้เรื่องของแบบ ไอ้เรื่องของก่อนอะไรเงี้ย ก่อนที่ จะถูกมองโกตีก็เคียบลงเคียบรุดใช่ไหม โอเค เราก็จะมาเล่าเรื่องหลังกันนะ โดยหลังจากนั้นเนี่ย อาณานิคมของ ประเทศรัสเซียเว้ย หรือเคียบรุดเนี่ย รัสเซียทุกประเทศนะ ทุกอาณาจักรต้องตกเป็นเมืองขึ้นของ Golden Horde แห่งมองโกเว้ย แล้วพอตกเป็นเมืองขึ้นของ Golden Horde แห่งจักรวรรดิมองโกใช่ไหม หลังจากนั้นเว้ยก็แบบ ก็ได้มีแบบ กษัตริย์นะแห่งมอสโกพระเจ้าอีวานที่หนึ่ง ได้แบบ สร้างเมืองมอสโกมาแล้วก็ตั้งชื่อมอสโควีหรือการดัชชีแห่งมอสโกไป และหลังจากนั้นเนี่ย Golden Horde ก็เริ่มเสื่อมลงเสื่อมลงการต่อสู้กัน การแพ้พ่ายให้กับชาติอื่นๆอย่างมาริเตเนียอะไรเงี้ย ต่อมาเลยไม่ใช่มาริเตเนียลิทัวเนียพูดผิด และต่อมาไป พระเจ้าอีวานเนี่ย ที่สองที่สามที่สี่ที่ก็เริ่มต่อสู้กันเองเลย ต่อสู้กันเองที่การรวมชาตินะ และหลังจากนั้นก็ เริ่มแบบยึดดินแดนได้จนประกาศเอกราชจากมองโกเลย แล้วพอประกาศเอกราชจาก